คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกำลังจะชี้มูลความผิดรักษาการนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ ชินวัตรในคดีทุจริตจำนำข้าว ไม่ว่าคำตัดสินจะออกมาอย่างไร ทุกคนย่อมอยากจะรู้ว่าโครงการประชานิยมนี้เป็นนักบุญหรือคนบาปสำหรับชาวนาและวงการข้าวไทย Nation X Files จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นใน 2 ปีที่ผ่านมาทำไมตัวเลขการขาดทุนถึงมากถึง 500,000 ล้านบาท เกิดอะไรขึ้นกับชาวนาที่ลุกขึ้นมาฟ้องร้องรัฐบาลซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดมาก่อน
จำนำข้าวทุกเมล็ดตันละ 15,000 บาท นโยบายทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ช่วยให้เพื่อไทยชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายเมื่อ 2 ปีที่แล้ว นโยบายเดียวกันนี้ส่งผลต่อสถานภาพของรัฐบาลรักษาการนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ ชินวัตร และในที่สุดก็ปิดฉากโครงการอย่างล้มเหลวเพราะทุจริตทุกขั้นตอนเริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนชาวนา
ขั้นตอนในการทุจริตเนี่ยมันก็จะอยู่ทั้งหมด 4 ขั้นตอน นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือขั้นตอนการขึ้นทะเบียนชาวนา นะครับชาวนาจะต้องไปที่เกษตรอำเภอไปขึ้นทะเบียน นะฮะไอ้ตรงนี้ จุดอ่อนของมันก็คือ 1จำนวนชาวนามีมากราย 3 ล้านกว่าราย นะครับแต่เจ้าหน้าที่เกษตรตำบลเกษตรอำเภอเนี่ยนะมีไม่เพียงพอที่ไปตรวจอ่ะ เพราะฉะนั้นการที่ขั้นที่ 2 ก็คือการทำประชาคมเนี่ยนิสัยคนไทย มีใครกล้าค้าน นะครับ นะเพราะผลจาก2ข้อนี้เองนะครับทำให้ มีการจดทะเบียน ชาวนาเนี่ยซ้ำซ้อนในพื้นนาเดียวกันก็คือเจ้าของนาก็ไปขึ้นทะเบียน นะเป็นผู้ทำนาในขณะเดียวกันผู้เช่านาก็ไปขึ้นทะเบียน แล้วก็ไม่มีใครกล้าค้าน ผมเคยเสนอทางออกเพราะว่าเคยไปดูงานเรื่องนี้ที่อเมริกานะครับตอนอเมริกาที่จะลดการเพาะปลูกข้าวนะครับเพราะราคาข้าวช่วง30 กว่าปีก่อนเนี่ยราคาไม่ดีก็จ้างชาวนาเลิกปลูก ผมก็ถามให้แล้วอยู่จะ แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ยังไงรับเงินไปแล้วก็ยังปลูกอยู่เขาก็บอกเขาก็ใช้ แรงจูงใจคือประกาศใน community ก็คือในหมู่บ้าน ว่า ชาวนาคนนี้เนี่ยทำนา20ไร่นาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะจริงหรือเปล่าถ้าชาวนาคนไหนนะหรือว่าคนในหมู่บ้านคนไหนสามารถมาคัดค้านแล้วก็ให้ข้อมูลที่แท้จริงถูกต้องได้ก็มีรางวัลให้ อย่างนี้มันก็จูงใจให้เขาปกป้องสิทธิผลประโยชน์ของเขาเองนะครับผมก็เคยเสนอทางกระทรวงเกษตรให้ทำอย่างนี้จ้ะก็ไม่ทำกระทรวงเกษตรก็พยายามแก้นะโดยผมเสนอว่าใช้ภาพถ่ายดาวเทียม มาตรวจว่า ตำบลนี้หมู่บ้านนี้รวมแล้วมันมีพื้นนาเท่าไหร่เพราะว่าถ้าหากว่าชาวนามาขึ้นทะเบียน 3,000 ไร่ เอ๊ะตรวจภาพถ่ายดาวเทียมมันมีแค่ 2,000 ไร่ นะถ้ามันผิดพลาดเกินกี่เปอร์เซ็นต์ทางหลักวิชาการเนี่ยเราก็ต้องหยุดการออกใบอนุญาตหรือใบรับรองชาวนาใบรับรองชาวนานะฮะเรารับรองหยุดเลยแล้วก็ตรวจสอบนายแปลงเลยถ้าอย่างนี้มันก็จะทำให้คนกลัวแล้วก็เราอาจจะมีระเบียบกำกับลงโทษนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเรา แก้ระเบียบนี้ผมเคยเสนอกระทรวงเกษตรไม่เคยสนใจจะทำ นั่นก็คือเจตนาว่า จะเปิดช่อง ให้มีการทำอะไรได้
คำว่าจำนำทุกเม็ด 15,000 บาท จำนำทุกเม็ดมันก็เป็นปัญหาอยู่ เรามีโครงการที่จะช่วยเหลือเรื่องคนจน เกษตรกรที่ทำนาน้อยทำนารายย่อย แต่คำว่าจำนำทุกเม็ดนี่มันไปช่วยเหลือคนรวยเลย คนที่ทำนาส่วนใหญ่ แต่จริงๆเราก็ต้องมองถึงว่าไอ้ 15,000กับราคาตลาดกลาง ราคาปัจจุบันราคาต่างประเทศราคานอก ถามว่า มันเกินเยอะไหมเกินเยอะ และมันก็ไปไม่ได้ด้วย มันเป็นการทำลายถึง เรื่องตลาดแล้วก็เรื่องราคาตลาดเรื่องอะไรทุกอย่างเพราะไอ้โครงการนี้มันโครงการที่จะมานั่งเอาใจเพื่อในการหาเสียง แต่มันไม่ใช่เป็นโครงการที่จะปลูกฝันสร้างคุณภาพชีวิต หรือสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นกับชาวนา
จำนำข้าวทุกเมล็ด ทำให้เกิดการบิดเบือนพื้นที่การปลูกข้าว ส่วนขั้นตอนทางราชการก็หละหลวม ปริมาณข้าวเข้าสู่โครงการรับจำนำข้าวจึงสูงกว่าปริมาณข้าวที่หน่วยราชการคาดการไว้ เกิดการรั่วไหลของเม็ดเงินจำนวนมหาศาล
การทำนานั้นมันต้องอาศัยธรรมชาติเพราะนั้นอาจจะโดนเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลลงโดนน้ำท่วมแห้งแล้งอะไรต่างๆเกิดความเสียหายเพราะฉะนั้น ก่อนที่กระทรวงเกษตรหรือว่าก่อนที่โครงการรับจำนำ จะจ่ายเงินเนี่ยควรจะต้องตรวจสอบ ว่าชาวนาโดยเฉพาะที่มีชื่อไปขอเบิกเงินจากการเสียหายจากการทำนา นะภัยแล้งน้ำท่วมอะไรต่างๆเนี่ย นะ ถ้าคุณขอเบิกตรงนั้นแล้วคุณเอาข้าวที่ไหนมาจำนำ ให้มีการตรวจสอบก็ไม่มีการตรวจสอบกัน จะเห็นว่า ปริมาณข้าวในโครงการจำนำ ทุกฤดูกาลเลยสูงกว่าเป้าหมายที่วางไว้ตอนวางนั้นมันวางตามตัวเลขทางวิชาการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรกรมข้าวก็มาวางกันก็วางแต่พอทางปฏิบัติจริงมันเกิดความรั่วไหลพวกนี้
คุณทำนาอะไรก็แล้วแต่แต่คุณมีสิทธิ์ขายข้าวในคุณเมื่อคุณขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยในวงเงินครัวเรือนละ500,000แต่ข้าวจริงๆคุณได้เท่าไหร่ คุณทำนา30 ไร่สมมติว่า30 ไร่ ได้ข้าวขายข้าวแล้วได้ประมาณสัก300,000ก็เหลืออีก200,000เกินเหลือแสนชาวนาเขาพยายามที่จะเอ๊ะถ้าเหลือ200,000มันก็มีหัวหมอ คน พ่อค้าหรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาก็เฮ้ยบอกเฮ้ย มึงมีสิทธิ์ได้500,000เนี่ยนี่ยังเหลืออีก200,000ไปหาประชาชนที่เหลือ เสร็จแล้วก็ไปหาข้าวมาเข้าโครงการให้มันเต็มสวมสิทธิ์ไปให้มันเต็ม500,000นี่ไงโครงการทุจริตตรงนี้มันก็เลยเกิดขึ้น
มหากาพย์ทุจริตจำนำข้าวจะไม่สมบูรณ์แบบหากขาดตัวละครอย่างโรงสี ตัวจักรสำคัญที่รัฐบาลไปออกกฎให้โรงสีใช้เป็นช่องทางในการแสวงหากำไร โรงสีที่มีกำลังผลิตสูงจะสามารถรับจำนำข้าวได้ปริมาณมาก จึงเกิดการวิ่งเต้นจ่ายเงินใต้โต๊ะ โรงสีที่มีเจตนาทุจริตจะได้เงินส่วนต่างตันละไม่ต่ำกว่า 3,000 บาท
ตรงนี้มันก็จูงใจอ่ะถ้าผมทำสัก 50,000 ตัน กำลังผิดจริงเนี่ยผมได้แค่ 20,000 นะตันละ 3,000 ก็ได้60 ล้านแต่ถ้าผมเป็น500 ตันต่อวันเนี่ยผมได้100,000 ตันโอ้โหเท่าไหร่ นะมันผลประโยชน์มันจูงใจให้เล่นกันตรงนี้
กลไกรัฐที่อ่อนแอเปิดช่องให้นายทุนโรงสีใช้วิธีการนำข้าวเปลือกกองเดียวไปจำนำทั้งอตก.และอคส.ยอมเสี่ยงที่จะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเพราะได้เงินสดไปหมุนใช้เมื่อตรวจสอบพบก็ปิดโรงสีหนี
โรงสีบางโรงเนี่ยเขาเปลือกกองเดียวเนี่ยแต่เขาเรียก double packing จำนำทั้งอตก.จำนำทั้งอคส.นะนี่บางจังหวัดใน ไอ้ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ตอนนี้ก็ถูกฟ้องดำเนินคดีอยู่
จำนำข้าวยังมัดมือชกชาวนาไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะนำข้าวไปเข้าโครงการได้ที่ไหนและโรงสีใด ด้วยกระบวนการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐรู้เห็นกับโรงสีในการกำหนดว่าข้าวในพื้นที่ต้องนำเข้าโรงสีที่ไหนเท่านั้น
แล้วเขาจะเจาะจงว่าชาวนา ซุ้มอย่างคุณเนี่ยนะ ไปส่งโรงสี A ชาวนาคนนี้ไปส่งโรงสี B ก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่จะเป็นคนชี้ให้ไปส่ง เลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้ต้องไปที่นั่นที่นี่เท่านั้น
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นช่องทางที่บอกว่าโรงสีไหนอยากได้ข้าวเยอะก็ต้องมา
ก็ต้องมาวิ่งเต้นตรงนี้ไอ้ราชการผมก็เคยถามเอ๊ะทำไมไปออกระเบียบนี้ก็บอกเพื่อให้ช่วยชาวนาไม่ให้ไปโรงสีไกลๆเสียค่ารถ ชาวนาไม่โง่หรอกครับ เขารู้ว่า ไปโรงสีไหน ได้รับความเป็นธรรมหรือไม่แล้วก็หักกบลดค่าลงค่ารถแล้วเนี่ยอันไหนเหลือเงินเยอะกว่าเขารู้อยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไปวางระเบียบเพื่อที่จะได้เปิดช่อง
ระเบียบราชการออกตามนโยบายรัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้เอื้อประโยชน์ให้กับโรงสีอีกประการหนึ่งก็คือการรับจำนำข้าวข้ามเขต การจะทำเช่นนั้นได้ต้องมีเงินใต้โต๊ะแต่ถือว่าคุ้มมากกับการที่ต้องจ่ายเพราะผลประโยชน์มันล่อใจ
คุณจะข้ามเขตได้รัฐมนตรีต้องเป็นผู้อนุมัติ คุณก็ต้องวิ่งเต้นละ นะตรงนี้ตันละ100นะเกวียนละ100ข้าวเปลือก3ฤดูกาลนี่นะปี 54/55 55/56 และ 56/57 เนี่ย3ฤดูกาลผมคำนวณแล้วข้าวเปลือกตั้ง6ไอ้50กว่าล้านตันข้าวเปลือก
จำนำข้าว นโยบายที่ยังมีช่องว่างปล่อยให้เกิดการรั่วไหลของเงินงบประมาณ เมื่อตรวจพบเรื่องการสวมสิทธิ์และการนำเข้าข้าวจากต่างประเทศมาสวมสิทธิ์ข้าวไทย ประเทศไทยผลิตข้าวได้เกินความต้องการภายในประเทศแต่โครงการรับจำนำข้าวทำให้ไทยต้องนำเข้าข้าวจากต่างประเทศ
สวมสิทธิ์ เพราะชาวนาเมื่อไปขึ้นทะเบียน นาเกินกว่าความเป็นจริงหรือว่า ไอ้ข้าวเปลือกเสียหายจากภัยธรรมชาติได้ของน้อยลงแต่ใบรับรองชาวนามันยัง เต็มอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ มีช่องว่างที่จะสวมสิทธิ์หนึ่งจากเพื่อนบ้านทางแถวแม่สอดนี่ก็เข้ามาจากฝั่งพม่าแถวจังหวัดเลยแถวน่านแถวนั้นก็ข้ามข้าวเหนียวก็ข้ามมาจากลาวกับพวกสระแก้วนี้ก็ข้ามมาจากเขมร นะผมคำนวณแล้วไม่ต่ำกว่าล้านเกวียนเอามาจากต่างประเทศเนี่ยนะจากประเทศเพื่อนบ้านกำไรตันหนึ่ง 5-6 พัน ไอ้ตรงนี้ ก็ฮือฮากันมากเรื่องการสวมสิทธิ์โดยเอาข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านมา ซึ่งมันก็จะส่งผลถึง คุณภาพข้าวสารเพราะข้าวเปลือกทางนู้นเนี่ยบางทีมันก็มั่วๆกันนะคุณภาพอาจจะสู้ไทยไม่ได้พอเรามาสีเป็นข้าวสารนะมันก็กระทบถึงคุณภาพข้าวสารในโกดังรัฐบาล
สต็อกข้าวในโกดังกลางหนึ่งปมปัญหาที่ตัวเลขของรัฐบาลไม่ชัดเจนเพราะการเมืองสั่งให้ปิดบังตัวเลขข้าราชการระดับสูงเท่านั้นที่รู้ความจริง ความพยายามปกปิดความจริงนี้เองที่มีผู้ร้องไปยังปปช.ให้ตรวจสอบหัวหน้ารัฐบาลและรัฐมนตรีหลายคนจนตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาจากปปช.และใกล้จะชี้มูลเต็มที
สต็อกรัฐบาลเนี่ยนะถ้าตัวเลขทำบัญชี ผมเชื่อระบบราชการระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างงานพัสดุเนี่ยมันจะต้องมีการลงบัญชีกัน นะครับ แต่ว่า ไอ้ตัวเลขเหล่านี้เนี่ย ทั้งอตกกสเนี่ย การเมืองสั่งเลยให้ปิดบังตัวเลข แล้วก็สองแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่โดยตรงทุกอย่างคุณเป็นเจ้าหน้าที่เรื่องนี้ห้ามเก็บแฟ้มห้ามถ่ายสำเนา มี ระดับสูงเท่านั้นเองที่จะถือแฟ้มนี้ได้ การสั่งจ่าย ข้าวสารจากโกดัง นะครับ ก็เป็นอำนาจของกรมค้าต่างประเทศ แม้กระทั่งอกสก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าฉันต้องจ่ายของเพราะจะมีคำสั่งจากกรมค้าต่างประเทศมานะและจ่ายให้ใครก็ไม่บอกด้วย เขาจะเขียนใบที่สั่งมาจ่ายข้าวสารเนี่ย ผู้รับข้าวสารกรมค้าต่างประเทศ แล้วก็มีจำนวนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสมัยผมอยู่เนี่ยผมจะเขียนว่าผู้รับคือใครเอกชนชื่ออะไร เป็นข้าวชนิดไหนราคาเท่าไหร่เพื่อจะได้ตรวจทานกับทางเอกสารเพราะฉะนั้น ตามตัวเลขทางบัญชีเนี่ยมันไม่ขาด นะที่รองสุภาไปตรวจเนี่ย ท่านไปตรวจตามข้อเท็จจริงคือของในโกดัง มันไม่ครบตามบัญชี
นี่เป็นเพียงไม่กี่ขั้นตอนที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกำลังสอบสวนโครงการรับจำนำข้าว แต่ยังมีอีกหลายขั้นตอนโดยเฉพาะการระบายข้าว วันพรุ่งนี้เราจะมาดูว่าการระบายข้าวถุงการระบายข้าว G2G ผิดอย่างไรมีความเสียหายแค่ไหน